ในวันที่ แปด สิงหาคมนั้น หลายๆคนอาจจะคิดว่านี่น่าจะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง บางคนก็อาจจะเป็นวันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดด้วยละกันนะครับ แต่ในวันเดียวกันนี้ มันเป็นวันที่เกมเกมหนึ่งได้ทำการปล่อยสู่สาธารณะ และเกมเกมเดียวกันนี้ มันก็ทำให้ชีวิตของใครหลายๆคนได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เกมนั้นมีชื่อว่า Five Nights at Freddy's หรือว่า FNAF นั่นเองครับ โดยอย่างที่เรารู้กันนะครับ เกม Five Night at Freddy's ถูกสร้างโดย Scott Cawthon ผู้ที่ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งเกมอินดี้เลยก็ว่าได้ เพราะเขานั้นได้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างดีมากๆ จากเกมที่เขาทำเมื่อก่อนหน้านั้น ที่เรียกได้ว่ากระแสวิจารณ์เนี่ยต้องบอกว่าย่อยยับมากๆ แล้วก็เกมก็แทบจะไม่มียอดขายเลยด้วยซ้ำ เขาได้เปลี่ยนจุดด้อยนั้นให้กลายมาเป็นเกมสยองขวัญที่มีความ iconic มากๆ นอกจากนั้นเขายังได้ดีไซน์ตัวละครออกมาได้อย่างน่าสนใจ จนตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะโชว์รูปที่ไหน หลายๆคนก็แทบจะร้องอ๋อเลยว่าเฮ้ย นี่มัน Freddy Fazbear นี่หว่า ซึ่งตั้งแต่ที่เขาได้ปล่อยเกมออกมาในช่วงนั้น นี่ก็ผ่านมาถึง แปด ปีแล้วด้วยกัน และในช่วง แปด ปีนี้ เขาได้สร้างเกมมาทั้งหมด เก้า ภาค สร้างตัวละคร iconic อีกเยอะแยะมากมาย หนังสือนวนิยายอีกหลายสิบเล่ม แต่ที่สำคัญมากกว่านั้น เขายังได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน บางคนได้เริ่มวาดภาพก็เพราะว่าแฟรนไชส์นี้ บางคนกลายมาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังก็เพราะว่าแฟรนไชส์นี้ หรือแม้แต่บางคนที่ได้รับแรงบันดาลใจเหล่านี้ จนสามารถสร้างเกมที่เป็น iconic ไม่แพ้ไปกว่าเจ้าตัวเลย และผมมั่นใจเลยว่าในอีกหลายๆ ปีต่อไป แฟรนไชส์นี้ก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คนเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีก และถึงแม้ว่าแฟรนไชส์นี้มันจะล้มลุกคลุกคลานมากน้อยแค่ไหน ผมคิดว่าแฟรนไชส์ FNAF เนี่ยมันจะติดอยู่ในใจหลายๆ คนไปตลอดกาล เอาจริงๆ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ ตั้งใจจะลงไว้เพื่อเป็นการเหมือนแบบย้ำเตือนตัวเองว่าเออ วันนี้เป็นวันครบรอบวันวางจำหน่ายของ Five Nights at Freddy's นั่นเอง แล้วก็วันที่ลงเนี่ยมันเลยมาหนึ่งวันนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ว่าถ้าอ้างอิงจากเวลาต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่านับอยู่เนาะ นับนับอยู่ละมั้งนะครับ เอาจริงแล้วแฟรนไชส์นี้ผมรู้จักมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่มันมาเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเล่น demo กับเพื่อนผมมาก่อน และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เห็นมันอีกเลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ประมาณ สอง ปีก่อน ผมได้ไปดูคลิปเกม Theorist นะครับ และรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆ บวกกับช่วงนั้นผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรด้วย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะหยิบยกแฟรนไชส์นี้มาเล่นแล้วก็มาสรุปให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่ามันก็มีหลายภาคมากๆ บวกกับตอนนั้น Security Breach กำลังจะมาพอดีอีกด้วย มันก็เลยประจวบเหมาะพอดี น่าจะเอามาทำดู และผมก็เชื่อมั่นเลยว่าหลายๆคนที่ได้กดติดตามช anel นี้ก็น่าจะกด Subscribe ผมจากแฟรนไชส์ FNAF ไม่ภาคใดก็ภาคหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นภาคใดก็ตามนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย เพราะว่าแฟรนไชส์ FNAF นี่แหละ มันก็เป็นเหมือนขั้นบันไดชิ้นสำคัญที่ทำให้ผมมาถึงจุดๆนี้ได้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งเกม และก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช anel ผมด้วยละกันนะครับ พอมาพูดถึงวันครบรอบ แปด ปีแล้วเนี่ย ตอนแรกมันก็รู้สึกดีใจอยู่หรอก แต่ว่ามันก็รู้สึกเสียดายเล็กๆนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนี่เป็นวันที่ แปด สิงหา แปด เดือน แปด แล้วก็ครบรอบ แปด ปีอีกด้วย คือมัน แปดแปดแปด นะครับ แต่ว่าทาง Steel Wool เขาไม่ได้ทำการเปิดเผยอะไรเลย ทำเพียงแค่การปล่อยรูปที่เป็นรูป fan art ออกมาเท่านั้นเอง มันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบพลาดโอกาสนี้ไปอ่ะ เออ ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจเลยว่า ดี แอล ซี Rune ที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นในอนาคต มันน่าจะทำการลบล้างคำสาปของเกม Security Breach ที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นเกมไม่ดีออกก็เป็นได้นะครับ ยังไงก็เอาใจช่วย Steel Wool ด้วยละกันนะครับ มาลุ้นดูกันว่า ดี แอล ซี ใหม่ที่เป็น ดี แอล ซี ฟรีด้วยเนี่ย มันจะดีแบบว่าดีมากๆหรือเปล่า ซึ่งพอมาพูดถึงวันครบรอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกแก่ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าในตอนนั้นที่ผมเล่น demo เนี่ย ผมเล่นตอนมัธยมปลาย ตอนนี้ก็จบมหาลัยมาหลายปีแล้ว หลายๆคนที่อาจจะรู้จัก FNAF ยังตอนที่เด็กอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะโตขึ้นมากๆแล้วด้วยนะครับ เรียกได้ว่าแฟรนไชส์นี้มันเปรียบเสมือนหนังสือไดอารี่ชีวิตประจำวันของคนคนหนึ่งเลยก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าใครติดตามเกมนี้ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ แล้วก็ลากยาวมาถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ได้เขียนเรื่องราวชีวิตมานานมากๆเลยแหละครับ ซึ่งก็ประมาณนี้ละกัน สุดท้ายนี้สุขสันต์วันครบรอบ แปด ปีเกม FNAF นะครับ และหวังว่าปีต่อๆไป ปี เก้า ปี สิบ และหลายๆ ปีอีกไปเรื่อยๆ แฟรนไชส์นี้จะยังคงอยู่คู่กับพวกเราไปตลอด แต่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม
Correct. Gregory, you have a choice to make. The door is open and you can go. Or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex. I feel there is something else going on besides Vanny.